ดูดิปลาแย่งที่พาเพลินแล้ว
นอนได้ไหมนอนได้ไหมอันเนี้ยฮะ นอนได้ไหม
ไม่สนใจหรอก ป้าเรื่องของป้าอยากจะนอนทรมานก็ เข้าไป
ไม่สนใจ
พาเพลินป้าร้องไห้แล้วป้าร้องก็ไปดูดิ
อ่ะ ใจ
เร็วมาดูป้ากันเลยป้าร้องแล้วป้าเป็นไรเนี่ย เร็ว
ไม่สนใจเลยอ่ะ
เห็นไหมอ่ะป้าร้องไห้แล้วมาดูป้าดิป้าเป็นไรเร็วเร็ว
เพลิน
เร็วไปดูป้าหน่อย
เพลิน นี่หน่อยเร็วนี่หน่อย
เร็ว ดูป้าหน่อยสิป้าเป็นอะไร ดูสิ ดูสิป้าเป็นอะไร
นอนด้วยกันมานอนด้วยกัน นอนด้วยกันนอนด้วยกัน
ไปนอนกับป้าไปนอนกับป้าป่ะ
เร็วเร็วเร็วนอนบ้านน้อยเนี่ยบ้านน้อยท่อมน้อยอะท่อมน้อย
เออตาย
อะไรคือจุดจุดจุด
อ่ะ นัวเนียกันไปนะแม่เข้าห้องน้ำแล้ว เดี๋ยวออกมานอนแล้วนะ
นอนอยู่นี่นะ
ไม่ต้องมองเลยค้างอ่ะ เอาดึงแขนป้าออกมาข้างนอกเร็ว ดึงแขนป้าออกมา เร็วๆให้ป้าเข้าไม่ เตรียมมองขนม
ใช่ใช่
เออ แม่สั่งป้าไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอกถ้าไม่มาให้แม่หอมก่อนน่ะ ไม่ได้กินหรอกถ้าไม่ให้แม่หอมก่อนน่ะ มาให้แม่หอมก่อนเลย มาให้แม่หอมก่อนงั้นอด มาให้แม่หอมก่อน แน่มาให้แม่หอมก่อน มาให้หอมก่อน
ช้าไม่หอมช้า
ยังไม่ถึงเลยมาให้หอมก่อนงั้นอด
แม่หอมก่อนให้แม่หอมก่อน
มาให้แม่หอมก่อน มา รู้เรื่อง
ช้าไม่
ป้านั่งลงก็ได้มั้ง
อ๋อ
เมื่อกี้มันกินไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาไปนอน
แล้ว
เข้าที่ได้แล้ว มาเทงตึ้ง มานอน ไม่พอใจ
ไม่พอใจไม่พอใจ
พาเพลินไปเลยป้าเขาก็นอนแล้ว
แล้วแล้ว แล้ว
มา
ไป
ตอนแม่เข้าห้องน้ำมาให้ขนมกันไปแล้วรอบหนึ่ง เออมาเลยเอานี้ออกผืนนี้ออก ได้กินแล้วนอนได้แล้ว เข้าใจกินไปเยอะด้วยป๊าบอกเออ นอนได้แล้ว
อะไรไม่รู้
เออไปนอนกันดีๆไป
เหลือตีนะ
เออ